นี่ฮะทุกคนน่าทานมากนะฮะย่างเนยหมูกระทะทุกคนดูบรรยากาศสินะฮะนี่ฮะน่าทานไหมเล็ดเล็ดเล็ดแต่นี้เราใส่เนยนะฮะเราจะต้องใส่เนยไปหาทุกคนแต่เมื่อกี้เราใส่พวกนี้ไปแล้วนี่ฮะใส่ไปแบบนี้นะฮะนี่ฮะเล็ดมากทุกคนน่าทานไหมล่ะจริงๆย่างเนยคุณภาพดีอยู่เลยเอาไปทุกคนจ้านี่ฮะ เรามาในช่วงที่คนยังไม่เยอะเท่าไหรนะะนน่นะฮะทุกคนนีะฮะแล้วเขาไปดูนี่ฮะทุกคนเราชอบมากแต่เขาก็มีกฎกติกานะทุกคนกฎกติกาทุกคนจ๋าเราก็คารบกฎของเขานะฮะเราชอบมากเลยจ่าทุกคนอร่อยนะฮะเราต้องบอกต่อให้โลกรู้นะโอ้ย,อยแอร์เย็นมากเลยจริงๆจริงๆห้องเนี้ยน่าจะเป็นห้องปิ้งเลยเนาะ แต่ก็มาหยิบของทีนึงก็เอบเก็บความเย็นไปแต่ข้างนอกโอเพ่นแอร์ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งอาหารทุกคนใครอยากทานส้มตําก็ตำเองนะฮะเราชอบอันนี้ที่สุดเพราะว่าเป็นสไรดทะเลฮะทุกคนอน,นุสุขภาพนะฮะแล้วก็เนื้อเนื้อเนื้อ,อต,ต่างๆน,น,นานาครบเลยทุกคนนะผะัเกเผิกไม่ต้องพูดถึงครบมากแล้วก็ทยอยออกนะฮะทยอยออกเดี๋ยวไปดูสัมภาษณ์จะบอกให้บางโตเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเราถ่ายนทุกคน ท่านเราต้องระวังนิดหนึ่งเพราะคนสมัยนี้เนี่ยเราก็ต้องนิดนึ่งนะฮะนีระมาโตนี้ดีกว่าเสี่ยงเอานะฮะนิดจ๋าขอดูหน้าตาหน่อยนะอู้แต่ละคนจะย่างไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็บางคนก็เป็นแนวหมูกระทะแนวแนวเนยเนาะย่างเนยเนาะเป็นไงบ้างท่านมาทานครั้งแรกเหมือนกันกับพี่หรือเปล่าจ๋าครั้งแรกครั้งแรกนะฮะแล้วทาไมอะไรดนใจให้มาล่ะฮะวันนี้ त? น่าจะเป็นด้วยราคาที่ไม่ได้แพงมากบวกกับกว,ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะได้แต่ที่เคยกินย่างเนยที่คุณภาพจริงไปกินที่ทุ่งสง่ะฮะก็ทุ่มคุณภาพและบรรยากาศข้างในจะเป็นแอร์อย่างเงี้ยทุกๆสาขาเลยแต่ก็สาขาก็บริการแตกต่างกันออกไปนะเราก็ไม่ได้อวยแต่ที่นี่เราชอบมากเพราะว่าบริการดีมากแล้วก็ได้กินน้ําจิ้มและประทับใจน้าจิ้มเป็นไงบ้างคะคุณแม่ น้ำจิ้มอร่อยนะผมว่าน้ำจิ้มอร่อยทุกน้ำจิ้มเลยเนี่ยชอบนี่คือไปกินมาที่ทุ่งสงเป็นครั้งแรกของย่างเนยเราจะเห็นแบบคนจะแน่นมากแต่นี้เรามาก่อนเวลานิดนึงไงอุทานจังเลยเนาะดูปลาหมึกดีครับคุณภาพเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มใช่ใช่เนี่ยพี่เลยอยากจะบอกต่อเพราะบางทีเรามาพี่มาจากกรุงเทพเป็นนูเป็นคนที่นี่รอเปล่าฮะเป็นคนที่นี่กันหรือเปล่าลูกที่ไหนฮะ อยู่กรุงเทพเหมือนกันเหรออ๋อแล้วมาทําอะไรที่นี่ฮะมาเที่ยวหรืออะไรฮะธุระใช่มาเที่ยวเหรอครับไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างไปตามวัดพี่ไปวัดแคร์มาไปยังไปมาแล้ววัดแคร์ตัวต่อยกักษ์แล้วไปแถวนั้นจะมีวัดพระรอยพระนอนไปยังต้องต่อไปอีกตรงนั้นจะเป็นงงเส้นทางเก้าวัดลูกเดี๋ยวถ่ายเห็นบรรยากาศนิดนึงตรงนั้นจะมีเส้นทางเก้าวัดหนูน่าจะไปนะทะลุไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะมีวัดพระนงพระนอนวัดพระรอยมีแม่ชีลอยน้ําด้วยฮะแล้วก็วังวัดฉาเลยเลยวัดแคร์ไปหน่อยหนึ่งฮะ ตามรอยวัดตรงนั้นเขาจะเป็นเส้นทางวัด9วัดเลยแล้วก็เริ่มจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุตรงนั้นก่อนจะถึงวัดแคร์พี่ก็เพิ่งไปมาแล้วปารีไรไปไหมยังลูกไปมาแล้ว <ไป S 2> <ๆ S 1> แล้วัดภาพจิจกรรมฝาผนังสวยมากเลยที่ไปมาได้เห็นไหมแต่ว่าช่วงนี้เขามีการต,าต่อเติมอยู่ใช่ไหมอ๋อพี่ไปมานี่เป็นครั้งที่2ที่พี่มาพักพี่มาพักที่ลอฟท์เรสซิเดนต์ใกล้กับวาสิทฐิีหนูพักที่ไหนลูก ตแต่แถวทางนี้ใช่ไหมโอเคเนี่ยพี่ปพักล็อบเลยเซนโรงแรมดีมากเลยมีสาวไว้น้ําส่วนตัวอะไรประมาณอย่างเงี้ยข้างในแบบดีมากอยากให้หนูได้ไปเห็นเลยตรงข้ามบคอสอลูกจ๋าเออแล้วไปวัดแล้วไปไหนมาอีกครับพรุ่งนี้กลับเลยฮะกลับวันไหนเล้ฮะแล้วไปไหนมาบ้างนอกจากวัดแคร์ลูกวัดป,ป่าเร่ไร<ๆ>ด้วยไหมแลม้วไปบึงชวงฉวากไกลเนาะแล้วก็ต้องหาเวลาวางกันใหม่แล้วก็หมู่บ้านควายก็มีนะลูกแถวสีประจัน ก็มีน่าสนใจก็เป็นอะไรที่แบบเห็นว่ามีโรงแรมแถวนั้นอยู่เหมือนกันแต่มาพักที่นี่ก็ในเมืองก็เดินทางตั้งหลักกันได้บขสนี่ขับรถมาเองหรือว่าไงฮะพอรถจะมีรถยิ่งสะดวกใหญ่เลยนะฮะโอกาสหน้าพี่เชิญนี่โรงแรมล็อบเรสซิเดนดีมากพี่เชียร์พี่ประทับใจติดกับว่าสิตีิซิตี้อะลูกอยู่ใกล้กันใช่ใช่เออเรามีอีกที่นึงที่อยากแนะนำนะพี่ยังไม่ได้ไปเหมือนกันก็คือที่ออวัดไอเนียฮะวัดไทยลงวัวนะลูกที่มี นรกภูมิมีนรกกระภูมิสวรรค์กระภูมมาคุณแม่ที่มีเปรตอ่าจะยังมีแบบเป็นลูกปั้นเปรตนะฮะว่าใครทําบาปทาบุญอะไรอย่างเงี้ยรับบริจาคอยู่ก็ใช่ไหมที่กำลังสร้างขาอยู่ไม่แน่ใจนะแต่ดังมากเลยวัดไถ่โรงวัวเนี่ยพระพุทธรูปก็สวยด้วยอเออ๋อแต่สุพรรณ้าเกิดไปแนวแบบธรรมชาติหนูต้องไปโฮมบุอุทยานแห่งชาติพูเตยไกลแต่ว่าน่าไปมากเลยโอ หน้าไปหน้าไปสุพรรณบุรีน,น่าสนใจเยอะแต่ก็มีงานประจําปีก็ดอน JD เจดีไงเออนั่นก็ต้องมากันเป็น10วันเลยะ่ะนะฮะ <c oughs> ได้เลยลูกขายให้ enjoy eating นะฮะ <c oughs> จ้าน่ารักมากเลยขอบคุณมากเลยครั <c oughs> บคุณแม่ขอให้กิสน,กส,นกสนุกขอให้โชคดีแข็งแรงพัคคุ้มครองนะครับนี่ฮะบรรยากาศน่ารักมากเราชอบมากเลยอยากให้ทุกคนมาสุพรรณเห็นไหมเรามาสกกลจากกรุงเทพอ่ะมากินย่างเนยเราต้องหาย่างเนยทุก77จจังหวัดให้ได้ทุกคน นี่ฮะเรามาดูบรรยากาศทุกคนจ้าอุ้ยตอนเย็นเย็นทุกคนมีพระจ,จันทร์เดือนเสีย้ยวหงายนะฮะตรงเส้น,นี้อย่าลืมนะฮะไปวัดแค่วัดป่าลีไลทุกคนนี่ฮะบรรยากาศนะส่งเสริมเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจฮะทุกคนจ๋ากินบุฟเฟ่คุ้มค่ากินเบาๆนะฮะราคาคุ้มค่านะฮะคุ้มกับคุณภาพนี่ยทุกคนอุ้ยนี่ยทุกคนมแต่ไปเสวนานะฮะทุกคนจ๋าน่าทานมากเลย ร้อนๆเลยทุกคนเยิดมาเดี๋ยวรลง EP นี้ต่อนะทุกคนนะเดี๋ยวความร้อนมันจะสูงอีกแล้วมันจะตักไงฮะ